ว่าทุกอย่างตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วตอนแรกขายในโซเชียลอาจจะขายดิบขายดีนะคะหวังให้ขายออกเหมือนกับพี่ชาคริตนั่นแหละคุณผู้ชมหลังๆมาเอาจริงเหมือนมันจะล้นตลาดไปซะแล้วบวกกับพิษเศรษฐกิจด้วย
อืม อืม
อู้สวนพี่ชาคริตเนี่ยปัดเป๋เหมือนกันนะตอนนี้
เออจริงเห็นใจ
คือมันส่งออกไม่ได้กลายเป็นว่ามันกระทบไปหมดเลยเมื่อก่อนเนี่ยไทยแลนด์แดนทุเรียนเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ต่างชาติมันก็ปลูกแข่งเราเหมือนกันเออกลายเป็นว่ามันกระทบไปหมดเลยค่ะต้นทางที่เป็นชาวสวนเอ่ยคนกลางที่รับไปต่อเอ่ยพี่แกก็เปิดใจนะยังดีที่สวนของตัวเองเนี่ยยังพอมีคนรู้จักอยู่บ้าง
อืม สุด ๆไปเลย เออ อืม
พอมันส่งออกหาพ่อค้าคนกลางไม่ได้ก็ยังเออกลับมาที่ลงที่เขามาตัดถึงที่อ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ทำให้ยังขายออกไปได้บ้างแต่ถ้าถามว่าตอนนี้มันแย่มากไหมพี่พี่แกบอกว่าเอาตัวให้รอดในแต่ละวันให้ได้แล้วกันอ๋อก็ถือว่าแย่เหมือนกันนะอืมใช่แล้วถ้าหลังจากนี้ค่ะสถานการณ์เศรษฐกิจมันแย่ลงไปกว่าเดิมเนี่ยนะพี่ชาคริตแกบอกเลยว่าต้องยอมรับแล้วล่ะ
เออ ๆพี่ แหม เห็นใจนะเออ โอ๊ยน้องโพ อืม
ต้องปรับตัวให้อยู่ให้ได้
ค่ะ
พูดได้แต่ว่าเออสงสารเกษตรกรด้วยกันจริงๆแกนับตัวเองแล้วนะว่าพี่ก็เป็นเกษตรกรเหมือนกัน
เออ ๆใช่ๆๆ แกลงทุน
ปิดท้ายอีกด้วยค่ะว่าใดๆก็แล้วแต่ล่ะอยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยดูในเรื่องของราคาหน่อย
อืม
อย่าให้มันสูงปรี๊ดจนคนแตะไม่ถึงนะหรือว่ามันต่ำเตี้ยเลี่ยดินจนแบบตกใจยอมรับกันไม่ได้อะไปฟังเสียงพี่ชาคริตชาวสวนทุเรียนกันหน่อยค่ะ
เออเรื่องจริง
ทุกอย่างผมว่ามันก็ต้องมีขึ้นมีลงแล้วมันก็ต้องหา ต้องเข้าใจหัวอกซึ่งกันและกันแล้วเดี๋ยวหาตรงกลางให้เจอแล้วมันก็ถึงจะอยู่รอดกันได้อะไรแบบนี้เพราะถ้าเกิดใครจะแข็งอยู่ฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวเนี่ยมันมันก็จะไปไม่รอดเสียดายแล้วก็แล้วก็เป็นห่วงผลไม้อย่างมังคุดอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมังคุดมันควรจะเป็น ผลไม้ที่มีราคาได้ รวมไปถึงผลไม้อื่นๆด้วยแต่ว่าด้วยกลไกของราคากลางผมก็ มันก็อธิบายยากพูดยากนะอยู่ดีก็ล่วงไปแบบว่าโอ้ใช่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันมันก็ต้องรู้จักปรับตัวแหละครับผมเชื่อว่าทุกครั้งที่เวลามันมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่อยากให้เกิดเกิดขึ้นผมว่าทุกคนก็ด้วยธรรมชาติของมนุษย์อ่ะมันจะต้องรู้จักยอมรับ แล้วมันก็จะมีโอกาสที่มันมองเห็นกับสิ่งที่เราอาจจะเคยไม่ได้มองมันอะไรเงี้ยอยู่ดีมันก็มองแล้วเห็นเป็นโอกาสเป็นเป็นอีกหน้าต่างในการในการเอาตัวรอดขึ้นมา